อยากรู้ room tour เยอะ
คือฉีดไปแล้วมันแบบ หอมมากห้องหอมมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมาทำ room tour นั่นเอง เป็นคลิปที่หลาย ๆ คนนะคะ ขอกันเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube นะคะ ทั้ง TikTok นะคะ คนอยากรู้ room tour เยอะมาก ๆ เลย วันนี้มินก็จะพามา room tour ในห้องของมินทั้งหมดเลยนะคะว่า
ห้องเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็
บอกราคาแบบชัดเจนมากๆเนาะ คลิปก่อนเนี่ยมีคนสนใจหอนี้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มิ้นจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ว่าหอนี้ราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น blah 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 นะคะโอเคนะคะ ทุกคนถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยค่ะว่าห้องเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พาดูตั้งแต่เปิดประตูเลยนะทุกคน เปิดมาก็คือจะเจอเตียงก่อนเลยนะคะอันนี้ก็คือถ่ายให้ดูเป็นเลนส์วายให้เห็นเลนส์กว้างเลยนะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ของเขาจะเป็น built-in หมดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู คือแบบหัวตรงหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยตู้เสื้อผ้านู่นนี่นั่นนะคะ จะเป็น built-in หมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งทุกอย่างนะคะ built-in หมดเลย ก่อนที่มินจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ขอใช้ตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ารองเท้าอับมากๆเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น OASIS Spray นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะน้องก็จะเป็นกลิ่น Jasmine Tea and Freesia นะคะ แนะนำกลิ่นนี้เลย เรียกได้ว่าส่วนไหนของห้องเราอะที่มันมีกลิ่นอับ มิ้นสามารถฉีดได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า หรือแม้กระทั่งเบาะรถก็สามารถฉีดได้ เตียงนอนนู่นนี่นั่น ผ้าม่านโซฟาหรือว่ารองเท้าอะไรที่มีกลิ่นอับเนี่ยคือฉีดได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้กลิ่นหอม น้อง OASIS Spray ตัวนี้นะคะเขาก็จะ
ขจัดกลิ่น
นะคะด้วยสารสกัดชาเขียวจากธรรมชาติค่อนข้างที่จะชอบกลิ่นนี้มากๆเลยนะเพราะว่ากลิ่นนี้มันแบบเป็นกลิ่นทำให้มินแบบรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นสะอาดเนาะกลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์มากไม่ซ้ำใครเลยถ้าให้นึกถึงแบบสเปรย์ฉีดห้องใช่ปะก็จะนึกถึงแบบกลิ่นกุหลาบกลิ่นพีชนู่นนี่นั่นใช่ปะคือมินยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่เขาทำกลิ่นแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นหอมมากกลิ่นดีกลิ่นสะอาดมากจริงๆทุกคนแล้วมันไม่ได้หอมแบบปวดหัวตัวนี้คือสบายจริงๆนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงนะคะหรือว่าผู้ชายก็คือใช้ได้เลยเรียกว่าเป็นแบบยูนิเซ็กเลยแบบรองเท้ามันอับใช่ปะมินก็จะฉีดไปได้เลยคือสเปรย์เขามันเนี่ยทุกคนเห็นปะมันแบบ มันละเอียดมากใช่ คือสเปรย์เขามันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะคะแล้วมันก็ไปได้กว้างด้วยอย่างเช่นผ้าห่มของเราแล้วก็คือฉีดไปได้เลยนะคะแบบนี้เนาะคือแบบกลิ่นก็คือดีมากพวกเนี่ยผ้าม่านฉีดได้หมดเลยนะคะฉีดเยอะแค่ไหนนะคะกลิ่นไม่ฉุนแน่นอนรับรองถ้าห้องน้ำมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ล่ะฉีดไปเลยค่ะอ่างล้างหน้าถ้าสมมติว่าเป็นตัวอื่นแล้วแบบฉีดเยอะขนาดนี้คือกลิ่นฉุนมากแล้วอยู่ห้องไม่ได้แล้วนะแต่ตัวนี้ฉีดเยอะแค่ไหนก็คือยังหอมนะคะทุกคนกลิ่นมันสะอาดมากๆอะทุกคนแล้วแบบดูแพงมากแต่ราคาแค่119 บาทเท่านั้นนะคะให้มาถึง400 มิลลิลิตรเลยเนี่ยมิ้นฉีดไปแล้วแบบ
คือฉีดไปแล้วมันแบบ หอมมาก ห้องหอมมาก ห้องหอมเหมือนแบบ
ห้องหอมเหมือนกลิ่นชาเขียวที่แบบเรากินอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันหอมมากๆเลยนะตัวนี้นะคะก็หาซื้อได้ที่ Big C นะคะ Lotus เนาะหรือว่าสั่งซื้อได้ทาง Facebook เลยนะคะ Oasis Thailand นะคะตัวนี้ ฉีดให้ดูอีกหนึ่งกลุ่ม หอมจริงเธอคือมันลดกลิ่นอับห้องได้ดีมากโอเคทุกคนพร้อมแล้วในเมื่อห้องเราสดชื่นขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราพาไป room tour กันเลยค่ะเมื่อกี้เราก็คือดูฝั่งซ้ายมือกันไปแล้วใช่ไหมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวามือกันเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างขวามือของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนตรงนี้มินจะเอาไว้วางรองเท้านะคะอยู่กัน2คนรองเท้าเยอะมากๆเลยนะคะนี่ คือแบบวางตรงชั้นไม่พอแล้วนะคะต้องวางตรงพื้นด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยยาวไปถึงนู่นเลยนะคะเป็นแบบเป็นโต๊ะเดียวกันนะคะแบบไม่ได้แบ่งแยกเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นแบบ built-in นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นชั้นนะคะมีที่เก็บของนะคะจะเป็น4ช่องนะคะก็ข้างบน2แล้วก็ข้างล่าง2แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นเก็บของเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นล็อก3ล็อกนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยื่นออกมานิดนึงให้เราวางของได้นะคะอันนี้ก็เป็นเลโก้ที่เพื่อนต่อให้แล้วก็เป็นยงเป็นยาของเราไปนะคะแล้วก็
นี่เลย OASIS Spray ของเรานะคะ ทุกคนไปตำด่วนนะ มิ้นมี Code 1 แถม 1 เดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ
นี่เลยก็จะเป็นชั้นวางของแบบนี้นะคะแล้วก็เพดานจะเป็นแบบนี้เลยนะเพดานคือหลายๆคนอาจจะอยากเห็นก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอร์นู่นนี่นั่นผ้ามงผ้าม่านคือเปิดเลนไว้ให้ดูมุมนี้นะคะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้เขาเป็นแบบนั่งนะคะทุกคนตรงนี้เขาก็จะเป็นตู้เย็นนะคะหอก็มีมาให้เลยนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลังเครื่องปรุงของเรา สิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลาร้านั่นเองระเบียงนะคะเปิดไฟไปก็จะเป็นระเบียงแบบนี้เลยเดี๋ยวมิ้นจะ insert รูประเบียงก่อนเข้าอยู่ให้นะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันแบบอยู่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะรกนะเพราะของมิ้นมันเยอะมากๆนะคะแบบ insert ตอนที่ยังไม่เข้ามาอยู่ให้นะคะทุกคนจะได้แบบเห็นภาพกันว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เปิดเข้าไปเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีชั้น built-in มาให้2ชั้นเลยนะคะนี่ก็จะเป็นกระจกแบบนี้มีอ่างล้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นโซนอาบน้ำฝั่งนั้นนะคะโอเคนะคะห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนถ้าถามว่ามันเล็กไหมมันเหมาะไหมสำหรับที่จะอยู่2คนคือสำหรับมิ้นเนี่ยมันก็อยู่ได้นะทุกคนมิ้นอยู่หอนี้มาปีกว่าๆแล้วนะคะซึ่งมิ้นคิดว่ามันอยู่ได้เลย เสียงตุ๊กแกร้องแข็งมากสำหรับมินก็คือถ้าอยู่2คนเนี่ยมินคิดว่าก็อยู่ได้นะแต่ว่าของมันจะค่อนข้างที่จะแบบเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่า2คนแล้วห้องเนี่ยมันไม่ใช่แบบลักษณะคอนโดใช่ไหมทุกคนมันเป็นห้องเดียวเลยที่แบบ
มีห้องนอนห้องน้ำระเบียงแค่นั้นนะคะ
ถ้าใครเป็นคนของน้อยมาอยู่ด้วยกันของน้อยกับของน้อยอยู่ด้วยกันอาจจะแบบไม่เยอะเท่ามินเพราะว่ามินเนี่ยเป็นคนของเยอะมากๆนะคะถ้ามินอยู่คนเดียวอะมินก็คิดว่ามินของเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วแบบอยู่2คน ก็จะยิ่งของแบบคูณ 2 ไปอีกเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางหอเนี่ยได้ปรับราคาขึ้นแล้วนะคะจาก
ที่มิ้นเคยบอกว่าเทอมละ 18,000 บาท มันจะตกเดือนละ 3,600 ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้นะคะหอได้ปรับเป็นเทอมละ 20,000 บาทนะคะ ก็จะตกเดือนละ 4,000 บาทนั่นเองนะคะ ก็ถ้าอยู่ 2 คนเนี่ยก็หารกันสบายๆเลยนะ ตกคนละ 2,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนี้ยไฟนะคะหน่วยละ 8 บาทนะคะ แล้วก็ค่าน้ำเนี่ยก็ยังเหมาจ่าย 100 บาทเหมือนเดิมนะคะ เหมาจ่ายขั้นต่ำ5หน่วยแรก ถ้าเกิน 5 หน่วยไปก็จะต้องจ่ายเงินเนาะ ได้เฟอร์นิเจอร์ที่เขา built-in มาเลย ไม่ต้องเช่าตู้เย็นเพิ่ม ไม่ต้องเช่าทีวีเพิ่ม เพราะว่าเขามีทีวีมีตู้เย็นมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ บางหอเนี่ยอาจจะต้องเช่าตู้เย็นเพิ่ม อาจจะต้อง เช่าทีวีเพิ่มนะคะ แต่ว่านี้ก็คือไม่ต้องเช่าเพิ่มแล้วก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยนะคะ
จะมีสองฝั่งนะ ก็จะมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เข้าได้สองฝั่งเลย
หลังจากที่มินนะคะพา room tour เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมินได้แบบกินข้าวอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมินก็จะมาล้างหน้าอาบน้ำกันนะ
เราก็จะมาทำ night routine ให้ดูด้วยก็คือ 1 คลิปได้ถึง 2 อย่างกันไปเลยนะคะ ก็คือมีทั้ง room tour แล้วก็ night routine เลยนะคะ เดี๋ยวมินจะเช็ดหน้าก่อนนะคะอันดับแรกวันไหนแบบที่มินขี้เกียจมากๆมินไม่ได้เช็ดหน้าเลย ก็คือจะล้างหน้าเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีมากๆ คือจริงๆแล้วเราควรที่จะเช็ดหน้านะคะ ก่อนที่เราจะล้างหน้านะ
ตอนนี้นะคะมินก็ทำการเช็ดหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตว่าจะมีความมันๆตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่ามินใช้ oil เช็ดนะคะ ตรงแบบ มาสคาร่าเนาะต่อไปก็คือจะเป็นการล้างหน้านะคะ วันนี้มินก็ใช้น้องคนนี้เลย เป็นเคียวซีดเจลล้างหน้านะคะ เป็นเจลล้างหน้าลดสิวหลอดเขียวตัวนี้เลยทุกคน เหมาะมากสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็ผิวเป็นสิวนะคะ ล้างน้ำเปล่าไปก่อนเลย เขาเป็นเจลแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งชอบมาก มันก็จะใช้ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็ ถูลงบนหน้าได้เลย ตัวนี้ล้างหน้าสะอาดมาก คือหน้ามิ้นมันจะแบบไม่มันเลยนะคะ มันไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าเลย ซึ่งแบบเมื่อกี้เห็นว่าที่เราใช้ oil ลงไป ซึ่งแบบเมื่อกี้หน้ามันมันมากเนาะ เดี๋ยวมิ้นจะล้างออกให้ดูว่าแบบล้างปุ๊บอะมันไม่มีความมันเลย แล้วหน้าก็แบบไม่แห้งด้วยนะคะ ไม่ตึงอะไรเงี้ย แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเลยนะคะ ผิวไม่มีความมันเลย แล้วก็ผิวไม่แห้งไม่เอียดเลยนะคะเรื่องความมันเนี่ยก็คือเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ถ้าหน้าเราสะอาดสิวก็จะไม่ถามหาแน่นอน โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ
ทุกคนหลังจากที่มินอาบน้ำเสร็จนะคะ มินจะพยายามแบบทำอะไรให้มันรวดเร็วที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยที่แบบออกจากห้องน้ำมาใส่เสื้อผ้านู่นนั่น มินจะลงเป็นตัวนี้ก่อนเลย เป็นมาร์กน้ำตบคุณหมอนะคะ ของบาโดบากินั่นเองทุกคน ประมาณเท่าเหรียญ10ประมาณนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบมาร์กน้ำตบอะทุกคน คือมันจะไม่ใช่แบบน้ำจ๋าเลยเหมือนน้ำตบทั่วไป แต่ว่ามันจะมีความเป็นแบบเจลลี่หน่อยอะไรอย่างนี้ มิ้นจะลงหลังจากอาบน้ำเสร็จทันทีเลยนะคะ แบบพยายามไม่ทิ้งหน้าแห้งไว้นานอะนี้นะคะเขาก็จะช่วยลดสิวนะคะ ลดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงด้วยนะคะตัวนี้จริงๆอ่ะมิ้นวางไว้ในห้องน้ำเลยนะคะ แบบว่าเวลาอาบน้ำเสร็จปุ๊บมิ้นลงเลย คือจริงๆมิ้นจะไม่แบบทิ้งไม่น่าแห้งขนาดนี้นะแต่ว่าคือแบบอยากถ่ายให้ทุกคนเห็นไงคือแต่เมื่อกี้อาบน้ำเสร็จปุ๊บมิ้นรีบไปใส่เสื้อเลยไม่ได้ทาครีมอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็รีบลงเลย เขามีทั้งหมดด้วยกัน 4 สูตรนะคะ สูตรที่มิ้นใช้สูตรนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสูตรลดสิว แล้วก็จะเป็นสูตร Bright and Radiant นะคะ Bright and Radiant เนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิว Radiant นะคะ แล้วก็เปล่งประกาย
แล้วก็จะเป็นสูตร Never Aging ค่ะ
นี่ก็ตามชื่อเลย
Never Aging
ก็จะช่วยแบบลดอายุของผิวลดริ้วรอยต่างๆทำให้ผิวเรามันดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็สูตรสุดท้ายนะคะคือสูตร Overall Trouble Skin นะคะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่เคลียร์ผิวที่มันแบบว่าเสียสะสมนะคะ ให้เป็นผิวใหม่แบบฉ่ำ glow สุดๆไปเลยเนาะก็มีทั้งหมดด้วยกัน 4 สูตรเนาะก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะคะคือมิ้นบอกเลยว่าใช้แล้วแบบติดใจแน่นอน หลังจากที่เรานะคะ ลงน้ำตบคุณหมอของบาโนบากิเสร็จแล้วนะคะ มิ้นก็จะมาใช้มาร์คหน้าของเขาเลยตัวนี้นะคะ ซึ่งหลายๆ คนจะเห็นมิ้นใช้ตลอดแบบใช้ตลอดจริงๆ คือเคยแบบใช้ 7 วัน 7 สูตร แล้วก็สูตรที่มิ้นใช้นะคะ ก็จะเป็นสูตร acne นะคะ ตัวนี้เรื่องสิวอีกแล้ว ก็จะเป็นพวกสิวอุดตันสิวอักเสบนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือช่วยจบทุกปัญหาสิวเลย แล้วก็คุมความมันด้วยนะคะ มิ้นจะมาร์กทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ วางลงไปเลยแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเสร็จแล้ว สิ่งที่มิ้นจะทำก็คือเนื้อเซรั่มที่มันเหลือนะคะ บีบลงหน้าทุกคนเพราะว่ามิ้นเสียดายอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็นวด เดี๋ยวอีก 20 นาทีเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงมาร์คออกกัน ชาดา ผมติดหน้านวดนวดเข้าไปนะคะ ให้มันซึม เข้าหน้าเราแบบนี้ โอ้ยเย็นสบายหน้ามากเลยอะรู้สึกแบบ ผ่อนคลายมาก สกินแคร์ของเรายังไม่หมดแค่นี้นะทุกคนหลายคนเข้าใจผิดว่ามาร์กหน้าเสร็จแล้วอะก็คือต้องไปล้างออก หรือว่าห้ามทาครีมซ้ำซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะทุกคนเราสามารถมาร์กหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ปะคือเราสามารถทาครีมทาสกินแคร์ต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปล้างออกด้วยนะคะไปเลยนะคะพอมิ้นมาร์กหน้าเสร็จแล้วเนาะมิ้นก็จะมาใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็น sleeping mask นะคะ สูตรคุณหมอเหมือนกันเนาะของบาโนบากิเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ที่มิ้นใช้นะคะก็จะเป็นสูตร acne นะคะ ซึ่งจริงๆเขามีหลายสูตรมากสามารถเลือกซื้อกันได้เลย มิ้นจะใช้ปริมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะ บีบลงมา 2 ข้อนิ้ว แล้วก็ทาเขานะคะ ให้ทั่วหน้าเลย ตัวนี้ใช้ได้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ก่อนแต่งหน้าเลยนะคะทุกคน ก่อนนอนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะทาหนานิดนึงเนาะ แต่ว่าก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะทาบางหน่อยนะคะทาไป ให้ทั่วหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน
มาร์คคุณหมอตัวนี้นะคะกับ Sleeping Mask คุณหมอตัวนี้นะคะ ก็ราคาชิ้นละ 88 บาทนะคะ ก็มาร์คน้ำตบคุณหมอตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 99 บาทนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่วัตสันเลยนะ ทั้ง 3 อย่างเลยนะทุกคน นี่นะคะ เราให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนดูหน้าเราสิมันฉ่ำมากทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะเดี๋ยวมินจะพาไปดูแบบรอบๆหอนะคะ เพราะว่าวันนี้มันแบบว่าดึกแล้วนี่ก็คือขอตัวไปนอนแล้วนะคะ ทุกคนฝันดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะคะ ทุกคนมาเจอกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากัน แต่ก่อนที่มินจะไปแต่งหน้ามินจะมาบอก trick สำหรับคนเป็นสิวแล้วแบบเฮ้ยแต่งหน้ายังไงให้มันแบบมันไม่เห็นสิวอะโดยที่มินจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ แต่ว่ามินจะใช้เป็นคนนี้นั่นเองนะคะ นี่เลยคือเป็น item ที่มินเป็นสิวทีไรมินต้องซื้อซ้ำตลอดคนนี้นะคะก็คือ Kiehl's Heart Leaf นะคะ Acne Care Spot Pad ตัวนี้เลยเนาะน้องเขาก็เป็นแผ่นแปะสิวนั่นเองนะคะ สูตรลดสิวแผ่นบางเนียนนะเดี๋ยวมินให้ดู นี่หน้าตาของน้องเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 15 ชิ้นเลย
ตัวนี้จะเป็นสูตรสิวอักเสบยังไม่มีหัวหนองนะ ซึ่งมันกำลังจะขึ้นตรงนี้เห็นปะมันแดงๆทุกคนมินก็จะแปะไว้แผ่นแปะสิวของแบรนด์เคียวซิตเนี่ยคือน้องค่อนข้างที่จะดังเรื่องสิวอยู่แล้ว
มินอาจจะใช้เป็น 2 สูตรประจำเลยนะคะ ก็จะมีสูตรนี้เนาะแล้วก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรเนี้ยก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่แบบมีหัวหนองแล้ว คือใช้น้องดูดสิวออกไปได้เลยเนาะก็จะเป็นสูตรดูดสิวลดรอยแดงตัวนี้เลยคือชอบมากชอบทั้ง 2 สูตรเลย คือไม่ได้ดูดธรรมดานะทุกคนดูดถึงรากถึงโคนเลย ไม่ได้แค่ดูดสิวอย่างเดียวนะคะ น้องเขาเนี่ยยังช่วยลดรอยไปในตัวด้วย ก็วันนี้นะคะมินจะใช้เป็นสูตรนี้อย่างที่บอกเนาะว่าแบบมีสิวแบบอักเสบเนี่ยกำลังจะขึ้นแดงๆเลยนะคะเนี่ยมันจะทำหน้าที่คล้ายๆแบบเจลแต้มสิวเลยนะทุกคนคือแปะไปปุ๊บสิวก็คือยุบเลยอะไรที่มันแดงๆอะไรเงี้ยก็คือจบ ไม่สามารถที่จะเกิดได้นะคะ ก็คือตัวคุมกำเนิดสิวนั่นเองเขาก็จะเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ มันก็จะแปะลงไปเลย ตรงที่มันเป็นสิวอะ คนดูดิแทบมองไม่ออกเลยนะว่ามินแปะแผ่นแปะสิวลงไป คือมันเนียนมาก เนียนจริงๆทุกคนเนี่ยดูดิ คือถ้าแบบเฮ้ย ทำอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้ไม่มีใครรู้ คือเนียนมากๆเลยนะคะ แล้วมินก็สามารถแต่งหน้าทับใช้ชีวิตได้ปกติเลย คือมันเนียนมากพิกัดการหาซื้อนะคะทุกคนก็หาซื้อง่ายมากเนาะ หาซื้อได้ที่เซเว่นบูธวัตสันนะคะ หรือว่าจะเป็น EVEANDBOY แล้วก็มันตี้บิวตี้นะคะ เป็น item ที่ต้องมีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆก็สามารถใช้ได้นะคะวันนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนให้ดูความเนียนของแผ่นแปะสิว คือแทบจะมองไม่ออกเลยนะคะ คือเนียนมาก โอเค เดี๋ยวเราพากันไปทัวร์ข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวตึกเลยนะคะทุกคน ลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะมีที่จอดรถนะคะ แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นอีกประตูหนึ่งค่ะ นี่เลยเป็นที่ลาดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์แล้วก็ที่จอดมอเตอร์ไซค์ค่ะ หอพักนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ตอนนี้มิ้นจอดรถอยู่ข้างล่างนะคะเขาก็จะมีบันไดทางเดินที่มิ้นถ่ายให้ดูเนาะก็จะเป็นบันไดทางเดินขึ้นอีกทางนึงเนาะไม่ต้องเดินไปขึ้นข้างหน้าก็ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่จอดรถก็คือคล้ายๆคอนโดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เสียเงินค่าที่จอดใดๆนะคะคือไม่ได้มีค่าส่วนกลางเพิ่มเลยนะแล้วก็จะมีที่จอดข้างหน้าหออยู่นะคะจอดได้ประมาณ 6-7 คันนี่แหละมิ้นไม่แน่ใจเนาะแล้วก็จะจอดมอไซค์ข้างๆหอได้นะคะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเอามอไซค์มาจอดข้างล่างกันเพราะว่ามันไม่เจอแดดนู่นนี่นั่นเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวมิ้นจะออกไปทำธุระข้างนอกแล้วนะคะก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe มินด้วยนะใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับหอเนี่ยสามารถเม้นข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ